สวัสดีค่ะ ลูกค้าทุกท่านค่ะสำหรับใครที่ชอบกินปลาหมึกแห้งนะคะ วันนี้จะมารีวิวปลาหมึกแห้งนะคะ ให้ทุกคนได้รู้นะคะว่ามีปลาหมึกแห้งประเภทไหนบ้างรสชาติแบบไหนนะคะ ลูกค้าจะได้เลือกรับประทานให้ถูกใจและถูกปากนะคะ นี่นะคะปลาหมึกที่เห็นเนี่ยวันนี้จะยกตัวอย่างแค่สาม สามประเภทนะคะปลาหมึกที่จริงมันจะมีเยอะมากๆเลยค่ะ มีหลายแบบนะคะปลาหมึกนี่นะคะแบบแรกนะคะนี่ตัวสวยมากค่ะ เป็นปลาหมึกกระตอยนะคะ หมึกกระตอยหรือหมึกกลมไดนั่นเองนะคะปลาหมึกตัวเนี้ยจะเนื้อสวยมากนะคะ เพราะว่าปลาหมึกเนี่ยเขาจะเป็นเรือประมงขนาดเล็กที่ออกไปหานะคะ ใช้ไฟล่อนะคะ แล้วก็ใช้เครื่องมือตักขึ้นมานะคะ มันจะทำให้ตัวปลาหมึกนี่สวยหนังไม่ลอกนะคะ คงรสชาติที่อร่อยนะคะ นี่เลยค่ะ ตัวสวยมากเลยค่ะ หมึกกลมไดนะคะนี่ทอดอร่อยอร่อยนะคะ รสชาติจะออกมันๆนะคะ ตัวนี้จะไม่เค็มนะคะ มันแล้วแต่เจ้านะคะ แล้วแต่ว่ากรรมวิธีการตากแดด กรรมวิธีการทำนะคะ รสชาติจะออกมาไม่เหมือนกันนะคะ แต่ตัวนี้เนี่ยรับรองความอร่อยค่ะ มันแล้วก็ไม่เค็มไม่ขมนะคะ เนี่ยค่ะ เนื้อจะสวยมากนะคะ สีสวยนะคะ หนังจะไม่ลอกนะคะอ่ามันจะแตกต่างกับปลาหมึกกลมอวนนะคะ อวนเนี่ยเขาจะลากขึ้นมานะคะ มันทำให้ปลาหมึกหนังลอกแล้วออกเป็นสีขาวๆอย่างเงี้ยค่ะ มันจะทำให้รสชาติแตกต่างกันนะคะ แต่ว่าหมึกตัวนี้น่ะ มันจะคงความรสชาติเป็นเอกลักษณ์ของปลาหมึก เพราะว่าหนังเขาจะอยู่ครบนะคะ มีหัวมีตานะคะ รับประทานได้ทั้งตัวเลยค่ะ ทอดกรอบๆนะคะ กินกับส้มตำรับรองอร่อยค่ะ อร่อยมากๆค่ะ ตัวนี้แม่ค้าก็ชอบนะคะนี่ค่ะ ตัวสวยไหมคะ นี่นะคะ มันย้อนแสงนิดนึงนี่นะคะ อันนี้แพ็คเตรียมส่งลูกค้านะคะ ถุงครึ่งกิโลนะคะ ที่เห็นในมือนี่คือครึ่งกิโลนะคะ ตัวสวยๆแบบนี้ค่ะ นี่ หลายถุงนะคะ นี่ ถุงละครึ่งกิโลทุกรายการนะคะสำหรับที่แม่ค้าเอามารีวิวในวันนี้นะคะนี่ค่ะถัดมาจ้าปลาหมึกตัวนี้ก็ขายดีมากๆเลยค่ะปลาหมึกผ่า เอ หก นะคะปลาหมึกผ่าเนื้อนะคะ ตัวนี้เขานิยมนำไปย่างเป็นกับแก้ม ย่างขายในร้านเหล้านะคะ หรือว่าเห็นที่รถเข็นรถมอไซค์นะคะ ที่เขาไปย่างขายตามงานหมอลำงานรื่นเริงอะไรประมาณนี้ค่ะ จะเป็นหมึกตัวนี้นะคะ หมึกผ่านะคะ ตัวนี้มันจะมีหลายไซส์ค่ะ ในมือแม่ค้าเนี่ยก็คือเป็นไซส์ เอ หก นะคะ ปลาหมึกแบบนี้จะมีไซส์ เอ ห้า เอ หก จิ้มซีอะไรประมาณนี้ก็ว่ากันไปนะคะ ขนาดตัวก็แตกต่างกันออกไปนะคะ รสชาติปลาหมึกของประเภทนี้นะคะ ก็คือรสชาติจะหวานหวานเนื้อจะหนาๆเคี้ยวหนึบๆซะหน่อยนะคะนี่ค่ะ เราเอาไปย่างก็ได้หรือว่าอบไมโครเวฟก็ได้นะคะ ได้ทั้งสองแบบนะคะค่ะ ย่างกินเป็นกับแกล้มนะคะ กินกับข้าวเหนียวก็ได้นะคะ หรือว่าใครจะนำไปย่างแล้วก็บดนะคะ แล้วก็กินกับน้ำจิ้มนะคะ ถั่วบดนะคะ อันนั้นก็อร่อยเหมือนกันค่ะ สำหรับบ้านไหนที่มีเครื่องบดนะคะ ลองซื้อไปทำดูนะคะ เพิ่มอรรถรสในการรับประทานนะคะ อ่า บางคนก็เอาไปทอดก็ได้นะคะ นี่ แต่แม่ค้าในมุมมองของแม่ค้ามองว่า เอ่อย่างมันจะอร่อยกว่า เพราะว่ามันจะแบบมีกลิ่นหอมของเนื้อปลาหมึกนะคะ เนี่ยค่ะ มันจะมีกลิ่นหอม คือมันได้อรรถรสมากกว่านะคะ สำหรับการย่างเตาถ่านนะคะ ปลาหมึกตัวนี้เนื้อหวานๆค่ะ กินกับแกล้มนะคะ นะคะ อันนี้ถุงครึ่งกิโลนะคะ คือได้เยอะมากๆนะคะ ความรู้ที่แบบสำหรับอาหารทะเลแห้งนะคะ หลายคนอาจจะเข้าใจว่าอาหารทะเลแห้งวางไว้ข้างนอก สามารถอยู่ได้นานนะคะ ไม่ใช่นะคะ อาหารทุกอย่างเขาจะมีอายุของเขานะคะ วิธีการเก็บรักษาที่ถูกต้องที่สุดนะคะ คือเก็บใส่ช่องฟิตนะคะ ช่องฟิตนะคะ อ่า ไม่ใช่ช่องธรรมดาค่ะ คือช่องฟิตของตู้เย็นมันจะอยู่ได้เป็นปีเลยค่ะ ลูกค้าซื้อไปไม่ต้องห่วงว่ามันจะเหม็นเหินขึ้นรา ถ้าเรารู้วิธีการเก็บรักษานะคะ นี่ถัดมาจ้า ปลาหมึกแพราชาแห่งปลาหมึกค่ะ นี่หลายคนชอบมากค่ะ ปลาหมึกตัวนี้ นี่นะคะ ทำไมปลาหมึกตัวนี้ถึงราคาสูงนะคะ มันมีที่ไปที่มาค่ะ สาเหตุก็คือปลาหมึกตัวนี้เขาจะนำมาคัดไซส์นะคะ สังเกตดูไหมคะ ตัวจะเท่ากันหมดเลยนะคะ นี่ค่ะ ตัวเท่ากันหรือใกล้เคียงกันนะคะ แล้วก็นำมาแกะตาตรงนี้ออกนะคะ แกะตาออกนะคะ ควักไส้ออกให้หมดเลยนะคะ ก็คือมีแต่เนื้อปลาหมึกล้วนๆเลยค่ะ สำหรับใครที่ไม่ชอบแบบว่าขมๆนะคะ ไม่ ไม่ชอบแบบว่ามีขี้หมึก มีน้ำหมึกอะไร มีตาอะไรประมาณนี้ ชอบกินแบบเนื้อล้วนๆ ก็แนะนำตัวนี้เลยจ้า เนื้อล้วนๆเลยค่ะ ได้เยอะไหมคะ อันนี้คือถุงครึ่งกิโลนะคะ อ่า ปลาหมึกแต่ละเจ้าเนี่ยจะปริมาณไม่เท่ากัน มันขึ้นอยู่กับว่าเขาตากแห้งไหม เขาตากเปียกแฉะไหมนะคะ ถ้าเจ้าไหนที่แบบตากแห้งหน่อยก็จะได้ปริมาณเยอะนะคะ นี่ หลายคนที่แบบว่าชอบกินปลาหมึกก็จะรู้นะคะ นี่สัมผัสบ่อยๆก็จะคุ้นเคยนะคะ ว่าเจ้านี้ได้เยอะเจ้านี้ได้น้อยรสชาติของคนนี้แบบนี้คนนี้แบบนี้นะคะปลาหมึกคำว่าปลาหมึกเหมือนกันแต่รสชาติแตกต่างกันนะคะ ขึ้นอยู่กับกรรมวิธีของการผลิตนะคะ อันนี้เป็นปลาหมึกปลอดสารนะคะปลาหมึกปลอดสารอ่าเป็นปลาหมึกที่ชาวบ้านทำนะคะ ชาวบ้านทำกันเองค่ะ นี่ค่ะ สำหรับท่านใดที่สนใจปลาหมึกแห้งนะคะ สามารถสั่งซื้อมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด เจ็ด สาม ห้า สาม เจ็ด สอง ศูนย์ เลยค่ะ หรือใครจะแอดไลน์เข้ามาที่เบอร์นี้ก็ได้นะคะ จัดส่งทั่วประเทศมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะอ่าใครอยากจะซื้อเป็นของฝากนะคะ ซื้อให้คุณพ่อคุณแม่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ อยากให้ท่านได้กินอาหารอร่อยอร่อยปลอดสารพิษในช่วงนี้เนาะ ช่วงโควิดไม่แนะนำให้ออกจากบ้านนะคะ รักษาสุขภาพกันด้วยค่ะ แนะนำสั่งซื้อออนไลน์ค่ะ ส่งถึงหน้าบ้านนะคะ ไม่สะดวกโอนมีเก็บปลายทางนะคะ ติดต่อเข้ามาได้เลยจ้ะ สำหรับวันนี้กราบขอบคุณทุกท่านด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ